โอเค มาดูกันต่อครับ ปรับเลนส์กล้อง ตรงนี้เป็นรุ่น 2นะครับ เป็นรุ่น 2 ก็จะมีหลายเนื้อนะครับ เนื้อทองแดง ทองแดงผิวไฟครับ รมน้ำตาล มีเนื้อกระไหลทอง เนื้ออัปปาก้า เนื้อนวะ เนื้อเงิน แล้วก็เนื้อทองคำนะครับ ประมาณนี้ครับ เนื้อทองเหลืองครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นผิวไฟนะครับ ทองแดงผิวไฟครับ วิ้งวิ้งเลยครับด้านหลัง รอบนี้ก็ได้มา 4 องค์นะฮะ ครับ ตัวนี้เป็นบล็อกเดียวกันหมดนะครับ <coughs> เดี๋ยว EP หน้าครับ คลิปหน้า ผมจะลงแยกบล็อกให้ดูนะครับ ก็ไม่รู้ว่าท่านอื่นแยกแบบไหนนะครับ ส่วนผมก็จะแยกแบบที่ผมศึกษาและเข้าใจนะครับ ส่วนสี่เหรียญนี้เป็นบล็อกเดียวกันทั้งหมดนะครับ สังเกตได้ว่าเห็นไหมครับ ผิวจะเหมือนกันเลยครับ เป็นผิวไฟเหมือนกัน ด้านหน้าจะเหมือนกัน ถ้าคนไม่สังเกตก็จะไม่รู้นะครับว่ามันมีจุดที่เหมือนและก็แตกต่างกันอยู่นะครับ ครับ อีกเหรียญครับ เหรียญนี้ผิวสวยเลยนะครับ ถ้าท่านใดมีผมก็รับเช่านะครับ ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ผมรับเข้าอยู่ไม่เกิน 800 นะครับ ผมรับเข้าอยู่ไม่เกิน 800 นะครับ เว้นแต่บางเหรียญนะครับสำหรับเนื้อทองแดงนะครับ สำหรับเนื้อทองแดง เนื้ออื่นก็ราคาก็แล้วแต่ละเนื้อไม่เท่ากันนะครับ ถ้าทองแดงผมรับอยู่ประมาณ 800 นะครับ บวกลบ ถ้าสภาพหย่อนๆหน่อยก็อาจจะ 500 600 700 แล้วแต่นะครับ ถ้าสวยๆมี 800 ขึ้นแน่นอนครับ แต่ถ้าสวยแชมป์เลยนะครับ สวยแบบ สวยคมผิวไฟแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ก็อาจจะรับถึงหลักพันนะครับ เนี่ยถ้าผิวสวยๆแบบนี้นะครับ ครับด้านหลังนะครับ คมครับเหรียญคมครับ ดูครับดูความคมเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ ครับ ดูความคมของ ฟอนต์หนังสือนะครับ ผมไม่ลงกล้องนะว่า กล้องผมมันสู้โทรศัพท์ไม่ได้ครับตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อใหม่ เห็นไหมครับ ฟอนต์ตัวหนังสือ ไม่รู้ว่าเห็นชัดหรือเปล่า เดี๋ยวครับ ผิวไฟ วิ้งวิ้งเลย นะครับ ตัวหนังสือคมชัด เป็นแท่งๆเลยนะครับดูครับสังเกตคำว่าโซ่พิสัยนะครับฝั่งขวามือ ครับอำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬนะครับ ดูครับ มันแสงข้างนอกมันเข้านะ นี่ครับวัดป่าดานวิเวกเห็นไหมครับตัวหนังสือนี่คม คมมากเลยนะครับ นะครับ ดูครับเห็นไหมครับ ตัวหนังสือนี่คมเป็นแท่งเลยนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นรุ่น2นะครับเห็นไหมครับ ดูความคมชัด ของอักขระของตัวหนังสือครับ ด้านหลังรุ่น2นี่เป็นพระธาตุมงคล8ทิศนะครับ นะครับจะมีเป็นชั้นนะครับ ถ้ารุ่นแรกจะไม่มีเป็นชั้นนะ <coughs> เดี๋ยว EP ต่อไปผมจะ มาแยกรุ่น1กับรุ่น2ให้ดูนะครับดูง่ายครับดูง่าย แต่ถ้าท่านที่ยังไม่เคยเพิ่งเข้ามาศึกษาก็จะ สับสนว่ารุ่นแรกหรือรุ่น2นะครับจริงๆมันมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควรนะครับ คือมองตาเปล่าก็เข้าใจเลยนี่เป็นด้านหลังหรือด้านหน้า นะครับ ผิวตึงนะครับ ตึงดูครับ ด้านหน้าพระแก้วมรกตนะครับ ดูอีกเหรียญนะครับ คมกริบเลยนะครับ ถ้าบางท่านดูด้านหน้าเนี่ยดูด้านหน้าแล้วสงสัยนะครับ พลิกมาดูด้านหลังเนี่ย ถ้าคมๆแบบเนี้ย เก็บได้เลยครับ แต่ถ้าตัวหนังสือเบลอๆตื้นๆ ตัวหนังสือหนาๆไม่คมเป็นแท่งเงี้ย ก็ต้องดูให้ดีครับ จะบอกว่ารุ่นหนึ่งมีเกนะครับ รุ่นหนึ่งเห็นมีเกออกมานะครับ <coughs> เหรียญเป็นเหรียญปั๊มนะครับ เหรียญเป็นเหรียญปั๊ม แต่รุ่นหนึ่งมีเก๊ออกมานะครับ ผมก็เกือบโดนมาครั้งหนึ่งนะครับ มีทำเก๊ออกมาครับ ด้วยความที่พระเป็นที่นิยมนะครับ กำลังเป็นที่นิยมนะครับ และพุทธคุณดีนะครับ สำหรับเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญตัวนี้มีสองรุ่นนะครับ มีเหรียญเป็นเหรียญพระแก้วนะครับ รุ่นหนึ่งและรุ่นสองนะครับ พระผงก็จะเป็นสองรุ่นเหมือนกันนะครับ พระผงใบโพธิ์และพระผงห้าเหลี่ยม ส่วนเหล็กเปียกก็ไปดูคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับที่ผมลงไว้นะครับ ลูกร้อง อันนี้ก็เป็นรุ่นสองนะครับ รุ่นสอง นี่ก็เป็นอีกบล็อกหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ถ้าได้มา <coughs> ได้หลายบล็อกเราจะมาแยกให้ดูนะครับว่า บล็อกไหนเป็นแบบไหนนะครับ วิธีแยกของผมนะครับ ถ้ามีผมก็รับเช่านะครับ ราคาก็ตามสภาพนะครับ เช่าทุกเนื้อครับ ส่งมาได้เลยครับ ถ้าสวยๆแชมป์ๆสวยแบบไม่มีที่ติจริงๆเนี่ย 1,000ผมก็เอานะ สวยๆเนี่ย ผมเคยเช่าถึง 1,300นะ เหรียญทองแดงเนี่ย รุ่นสองเนี่ยครับ สวยๆครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับ มาลงให้ดูกับรุ่นสองนะครับ ว่าแตกต่างกันแบบไหนนะครับ สำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับ